อร่อยเปล่า น้องกินขนมอะไรอ่ะ
I อีกัวน่า มีกาอีกัวน่าอันเลยดอกไดโนเสาร์น้อย
ไม่ขอคำหนึ่งได้ไหม
J จากัวเสือดาว
ไม่ขอกินด้วยคำหนึ่ง อือหืออร่อยจังเลย
เขามีจุกมากมายนับพัน
เอาคำใหญ่ๆไม่ได้เหรอ
K แคนการูจิงโจ้
คำใหญ่ๆได้ไหม ขอคำใหญ่ๆนะ
ดูสิเธอกระโดดไปรอบรอบ
อ้าม อ้ามป้อนแม่หน่อยคำหนึ่ง
L Lion สิงโต
โอ้
เขาคือราชาเจ้าป่า
เออ ไม่เข้าปากกัน อือหืออร่อยมากเลย อือหือ อร่อยมากเลย
M Monkey
อร่อยไหม
ลิง เขาไม่รักต้นไม้หรือไง
ครับ อร่อยเปล่า
N N Newt
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกคำหนึ่งอร่อยจังเลยคอนเน่อร่อยจังเลย
จิ้งจกงาม ระวัง เขากำลังจะจาม
อือหื
O Octopus ปลาหมึกยักษ์
อ อือหือเอาเอาป้อนแม่หน่อยดิ
เธอมีแขนมากมาย
เอามันไม่หมดหรอก ไม่หมดไม่หมดหรอกมาขออีกคำหนึ่ง
ท่าเดินของเขาไม่น่าสนุกเลย
เร็วๆ ขออีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งมา คำหนึ่งอีกคำหนึ่งพอเลยไม่ขออีกเลย อีกคำหนึ่งพอเลยไม่ขออีกเลย
Q Q quail นกกระทา
โอเค ขอบคุณครับอือหือ
นั่นคือใคร